ทั่วโลกมีเพียงแค่ หก เจ้าสาวคนดังเท่านั้นที่ทาง Dior ออกแบบชุดวิวาห์ให้สวมใส่ในวันสำคัญของชีวิต เป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางใจ หนึ่งใน หก นั้นคือเจ้าสาวจากเมืองไทย และอีก ห้า คนจะเป็นใคร ไปชมกันเลยค่ะ คนที่ หก songhyekyo นางเอกเกาหลีสุดฮอตเป็นอีกหนึ่งเจ้าสาวคนสวยที่ Dior ได้มาช่วยรังสรรค์ชุดวิวาห์สุด exclusive เป็นธีมของชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์แสนเรียบง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งความโอกุตูในแบบฉบับของแบรนด์ ด้วยผ้าไหมสีขาวที่มีรายละเอียดการตัดเย็บทุกตะเข็บฝีเข็ม ด้วยความพิถีพิถัน ตกแต่งด้วยลูกไม้สุดหรูแขนสามส่วนพร้อมกับเวลคุมผมแสนหวานประหนึ่งเจ้าหญิงค่ะ คนที่ ห้า คิมเบอร์ลี่ซุปตาสาวไทย เจ้าสาวคนล่าสุดของ Dior ที่สวยเหมือนถอดแบบออกมาจากเทพนิยาย ผ่านฝีมือการตัดเย็บระดับโอกูตูของแบรนด์ Dior ใน silhouette สุดคลาสสิกแขนยาว สะท้อนกลิ่นอายความโรแมนติก ด้วยการเลือกผ้าลูกไม้กี่พัว ที่ต้องใช้เทคนิคการเซาะลูกไม้เข้ากับคอเซ็ตถึง สาม ชั้น และคาดผมตกแต่งดอกไม้ทำจากผ้าเย็บมือ ซึ่งคิมเบอร์รี่เดินทางไป fitting ถึงกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ก่อนจะสวมใส่เข้าพิธีวิวาห์ที่เลคโคโม สวยอลังการสมกับเป็น House Ambassador ประจำประเทศไทยเลยจริงๆค่ะ คนที่ สี่ chiaraferragni บล็อกเกอร์สาวชื่อดังจากอิตาลี เธอคือหนึ่งในเจ้าสาวผู้โชคดีที่ Dior ได้เนรมิตชุดวิวาห์ให้สวมใส่ ผลงานการตัดเย็บชุดแต่งงานในครั้งนี้ ไม่เพียงแค่ถ่ายทอดความสวยงาม แต่ยังสอดแทรกเรื่องราวความสัมพันธ์ของเธอและหวานใจลงไปด้วย ออกแนวร่วมสมัยให้กลิ่นอายย้อนยุค เป็น bodysuit ลูกไม้ ตามด้วยกระโปรงฟูฟ่อง เรียบง่ายและหรูหรามากๆค่ะ คนที่ สาม mirandakerr ซูเปอร์โมเดลอดีตนางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตเข้าพิธีวิวาห์กับ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้ง Snapchat โดยเธอได้สวมชุดแต่งงานแขนยาวสุดคลาสสิกที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชุดแต่งงานของไอดอลในยุค แปดสิบ และคุณยายของเธอนั่นเอง เธอต้องการให้มีกลิ่นอายของเทพนิยาย และก็เต็มไปด้วยความเรียบง่าย จนในที่สุดก็ออกมาเป็นชุดสุดตระการตาที่สวยชิคและมีสไตล์ในเวลาเดียวกันค่ะ คนที่ สอง angelababy นักแสดงชาวจีนลูกครึ่งเยอรมัน เจ้าของฉายานางฟ้าแห่งเอเชีย โดยชุดเจ้าสาวของเธอใช้ผ้าซาตินและออร์แกนซ่าสีงาช้าง ความยาวรวม สามสิบห้า เมตร ถูกจับขึ้นรูปด้วยเส้นสายที่โค้งเว้า เพื่อสร้างความอ่อนช้อยแก่ชายกระโปรง และงานปักประดับลูกไม้ที่ตกแต่งไล่เรียงตั้งแต่ปลายแขนจนถึงชายกระโปรงกระจายอยู่โดยรอบ ใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นกว่า ห้า เดือนในทุกกระบวนจากเส้นล่างสู่ผลงาน เพื่อมอบเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้แก่เจ้าสาวคนดัง เป็นที่จดจำไม่รู้ลืมค่ะ คนที่หนึ่ง gwenstefani นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังชาวอเมริกา แม้ว่างานวิวาห์ของเธอจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปี แต่ชุดแต่งงานของเกวนก็ยังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก เพราะเธอคือเจ้าสาวคนแรกของ Dior ที่เมินชุดเจ้าสาวสีขาวแบบเดิมๆ เลือกที่จะเข้าพิธีแต่งงานด้วยชุดสีขาวไล่เฉดสีชมพู บ่งบอกถึงตัวตนสุดมั่นและความเปรี้ยวซ่าในตัวเธอ จนกลายมาเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบเหนือกาลเวลาชุดนี้ค่ะ